เราเห็นกันตอนมปลาย
ม.ปลายใช่
มปลายตอนนั้นมันเริ่มแบบว่ามีเพลงหรือยังมีความเป็นศิลปินหรือยัง
โอ้ยเรื่องนี้ก็ มึงก็รู้แหละ
รู้ไอ้เหี้ยนี่หนักมาก
หนักเพราะว่าม.ปลายเนี่ย
อืม
อย่างเมื่อกี้บอกว่าพอเริ่มหัดทำกลับมาเริ่มทำอะไรเองอะไรเงี้ยคือ
เออ
ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้ว
เออ
ม.ปลายเนี่ยมึงเอ้ย
ช่วงแบบว่า
ช่วงพิสูจน์ตัวเอง
เชี่ยในเหตุการณ์คอนเสิร์ตมึงจำได้ไหมมีอยู่คอนเสิร์ตนึงอะ
ไอ้เหี้ย แน่นอน
ที่โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงพวกเราเด็กดม
คือมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
เออ เป็นอย่างนี้เออเออ
คือ นอกจากการประกวด Hot Wave ที่เหมือนเป็นแบบว่า
จุดเริ่มต้นเนาะ
เป็น time mark ของชีวิตนักดนตรีตอนนั้นโลกล่มสลายมากที่ผมแบบไม่ติดผมมา
เออ
ชีวิตผมจบแล้วตอนนั้น
เออ
มันจะมีอีก mark หนึ่งคือ คอนเสิร์ตกีฬาสี
กูอยู่ในเหตุการณ์
ไอ้สัส
กูอยู่ในเหตุการณ์เออ
คือเราบอกว่า
อืม
คือวงผมอ่ะก็จะเป็นพวกแบบว่ามีพวก ไอ้ไผ่แบงค์อะไรเงี้ยเป็นตัวรวมยอด
เออพักพวกรู้ยอดฝีมือ
ฝีมือรวมยอดฝีมือเพลงที่เล่นก็จะยากแบบโหเล่น Dream Theater เล่นอะไรที่มันร้องสูงๆว้า
ยอดฝีมือฝีมือ โอ้ เออลึก เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอกูขึ้นไปเสร็จปุ๊บนอกจากกูไปบังคับ อะไรนะ หัวหน้าสายชั้นเราอะ
<laughs> ไม่เหตุการณ์เป็นอย่างงี้คือมึงขึ้นมา
เออ
ว้าขอเสียงต้อนรับหัวหน้าระดับแม่เป้าขึ้นบนเวทีครับ แม่เป้ากำลังจะเกษียณ ไอสัตว์แม่เป้าขึ้นมาบนเวทีหลังเก่งๆไอ้เหี้ยบอกเคารพ มึงจำเหตุการณ์ได้ไหมแม่เป้าไม่รู้จะทำอะไรเลยแต่ไหลขอให้ประสบความสำเร็จนะบอย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแล้วแม่งจริง เชี่ย
แล้วก็ขอให้เขาแบบว่าพูดชื่อวงแบ
โอ้มึงขอให้แม่เป้าพูดชื่อวงด้วยเหรอ
บนั้นแหละแบบนั้นแหละ
เออมึงทำไปทำไม
ถ้ามึงไม่เห็นภาพกันก็คือแบบ Lomosonic นั่นแหละ
เออ Lomosonic แต่ว่าเป็นคนแก่ที่แบบ
ชื่อวงกูอะไรแล้ววะ
เออ
สับสนร้อนรนทนไม่ได้ ตอนนั้นที่จำได้
แต่ว่าบรรยากาศมันน่ารักมากเพราะว่าจริงๆแม่เป้าเป็นคนที่สนุกสนาน
ใช่เป็นหัวหน้าสายชั้น
กับพวกเรามากๆ
แล้วก็เหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือก็เล่นกันไปปุ๊บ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 วงกูก็ขึ้นแบบโอ้โหเล่นแบบ Dream Theater
อืม
เล่นแบบอะไรอย่างเงี้ยคนทั้งโรงเรียนแม่ง
อืม
คุณอย่าคิดว่า Lomosonic ชุดแรกแบบว่ามีที่มาที่ไปฮะผมมีภูมิคุ้มกันตั้งนานนะตั้งแต่ม.ปลายแล้วฮะ
ใช่ ผมอยู่หน้าเวที
แม่งอย่างเงี้ย
ผมนั่งหกกบอยู่
คนคือถ้ามีมือถือมึงเล่นกันแล้วตอนนั้นอะกีฬาสีอะแล้วกูแบบซ้อมมาแบบเหี้ยแต่งหน้าขึ้นแบบโอ้โหวงที่แบบ
<laughs> คือหมาย
เก่งที่สุดในโรงเรียนแม่งขึ้นแล้วไอ้พวกไอ้ไผ่อะไรแบบรวมตัวเด็ด
เออ โหไอ้เหี้ยตาใสเลยกูยืนตาใสเลย้กูเชี่ยอะไรวะเนี่ยเมื่อไหร่เพลงเสกโลโซจะมา
โอ ยโอ้โห
เมื่อไหร่เพลงวงไฟจะมา
แล้วเพลงเสกโลโซ มาตอน ห้องอายุขึ้นเล่น
แต่กูไม่ได้ขึ้นเล่นกูไม่ได้ขึ้นเล่นพักเพื่อกูขึ้นเล่นโอ้คนแม่งโดดกันชิบหายเลย
พวก ผมเป็นคนเล่น โอ้ผมมันเล่นแบบ ซ้อมแบบตายแล้วโหพอห้องศิลป์สังคมขึ้นเล่น เกิดเป็นโม
โอ้โห
กู เห็นเด็ก
ไอ้เหี้ยคนบ้าลงไปแล้วไอ้สัตว์
แล้วที่สำคัญ แม่ง body surf อ่ะมัน body surf มัน
มึงขอด้วยนะมึงขอบอดี้เซิร์ฟด้วยนะแต่ไม่มีใครเอาด้วยเลย
ใช่ ตอนนั้นแบบโอ้โหแบบ
พวกเรา body surf เสิร์ฟเหี้ยอะไรไว้เหี้ย
โอ้โล่งสลายเลยแต่ว่าก็เข้าใจว่ามันก็ตอนนั้นมันก็แบบ ช่วงเวลาพิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ชี้แต่แม่งมันมึงแม่งคนบ้าไอ้เหี้ย
มันจัดเลยมันจัด
อีกอย่างหนึ่งที่เราปะกันผมเล่าเรื่องผมกับเขาหน่อยผมกับเขาแข่งยูโดนะ
ใช่
แล้วคุณแพ้ผม
ใช่ครับเพราะว่าอะไรครับ
คืออย่างนี้เว้ยไอ้เหี้ยนี่ก็บ้าตั้งแต่คอนเสิร์ตจนมาถึงแบบเวทียูโดอะแล้วยูโดที่โรงเรียนผมมันไม่ใช่เสื่อตาเตมิแบบแข็งๆมันจะเป็นแบบนุ่มๆนุ่มๆ
อันดับแรกต้องเท้าความก่อนกูมาจากลำปางโรงเรียนเก่ากูสอนยูโดอยู่แล้วแล้วกูก็แบบว่าสายคาดมาเลยเท่แบบ
อันดับแรก
พกมาเลยกูก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ก็เล็งๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เล็งๆ
คือก่อนหน้าเจอยูอ่ะ เขาก็เลยแบบว่าเหมือนแบบกีฬาสีอ่ะ ก็แบบให้เด็ก แบบเอ้ยมาแข่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่
กูแม่งแบบเจ้าอีโป้งหมดเลยตับตับ
กูกลัวแม่งชิบหายเลยกูกลัวแม่งหายเลย
จน
คือยูโดอ่ะ
คือแบบว่าเคยเห็นแบบที่เขาทุ่มกันแบบว่าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเราแบบว่าเป็นอ่ะแล้วเราไปทุ่มคนไม่เป็นอ่ะเฮียมันสวยมากแล้วคนทั้งโรงเรียนแม่งมามุงแบบกูใส่ตับตับตับอีโป้งอีโป้งกับแล้วตอนมาเจออยู่ตอนสุดท้าย
ใช่ มาถึงรอบชิงเหรียญทองก็คือเวลาเราลงเต็มหลังโดนทุ่มโมนในหลังเขาเรียกอีโป้ง
รอบชิง ใช่ อ่า
1แต้มนี่ชนะเลย
ใช่
ถ้าครึ่งแต้มนี่คือวาซารี่
ว่า
ถ้า1/3คือยูโก้แต่ถ้า1/4คือโคก้า
อ่า ฮะ
เหตุการณ์คือมึงวิ่งไล่กูเว้ยว้าอยู่ว้า แล้วมึงไปล้มตอนไหนไม่รู้เว้ย
ไล่ทุ่มมันอ่ะ
ใช่มันล้มผมกระโดดใส่กรรมการหยิกตาโคก้า หลังจากนั้นกูหนีมันทั้งเกมเลย แล้วยูโดมันเล่นกันแค่ไม่กี่นาทีอ่ะผมได้เหรียญทองครับผม
ไอ้เหี้ย
ปรบมือให้ชัยชนะผมที่มีกับบอย Lomosonic
Katanyu Tonight.